ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา ก็คงแม่นอาย เมื่อเจ้าผูกแขนป้อนเขาได้ยืนห้องไห้ น้ำตาพัง ยาว ก่อนเขาเอิ้นควันอายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา เบิ่งเขา นาง ฟังจากต้นฉบับเลยครับของครูบอเป็นสาระครับยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาไม่ได้ครับ เพลงมาแรกครับขอบคุณอะไรครับ หัวใจเสียหลักหัวใจเสมอ นอง แค่คักจนว่าบอกมือเจ้ามาบอกว่าเลิกกันสา ปลาบ่ บุญหักบ่ จอดบ่เป็นทางเจ็บว่ายืนฟ้าพา ลงดึกข้างซ้ายอายจนทั้ง มน น้ำตา ไหลหากใจมันปวดเจ้าเจ้า ผู้โต ว่าอายแพ้เขาคนใหม่ของเจ้าผู้เข้ามา ขอบคุณเด้อลาที่ยังอุตส่าห์แอกสองโอ้ยเจ้าก็มัวแต่ไม่ได้อยู่ไหน เจ้าขักไข่หรือขักไข่ขักไข่ไข่ไรจะดูดิ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมา กะคงแม่นอาย มือเจ้าผูกแขนป้อนเขาได้ยืนห้องไห้น้ำตาพัง ตอนเขาเอิ้นควันอายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา เบิ่งเขาโก นาง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับ ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับในเทศกาลปีใหม่ครับลำลำรวยๆอยู่ดีมีแห้งน้ำกันครับ ขอเสียงคนสิรวยปีใหม่ปีนี้ไปได้พี่น้อง ฝากอีกหนึ่งเวอร์ชันครับทีมงานมณีวันเป็นคนห้องครับยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอาย ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอาย เมื่อเจ้าผูกแขนป้อนเขาได้ยืนห้องไห้น้ำตาพัง ตอนเขาเอิ้นขวัญอายยืนให้กลั้นกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา บังเขากอดนางยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อายได้ยืนเมา บังเขา กอดนาง สวดครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับติดตามรายการทางทีวี ติดตามทาง YouTube FC สาวน้อยส่งเสียงนะครับ คุณนั่งมาแต่สาแก้วโอ้ขอบคุณหลายๆครับได้บุญร่วมกัน รอบนี้ร้องเพลงเพื่อการกุศลนะครับเอาฝากอีกผลงานเพลงมาแรงอีกหนึ่งเพลงครับที่พี่น้องนะครับได้ฟังทาง YouTube ครับกับซิงเกิลใหม่ของพระเอกวัดศิวดลครับเอาบ่แฟนสิเป็นไห้ครับ
สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็น ให้ ฝากนำจากซิงเกิลเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเอาบ่แฟนสิเป็นให้ครับ พิเศษผู้บ่าวผู้สาวบ้านเฮาเด้อ ฟ้าเพิ่นส่งมา ให้พ่อ คนนี้ละน้องที่อายหาแทงพอปานสวรรค์ปานแต่ง ให้เฮาเกิดมา ห่วมสา อยากเอิ้นเจ้าว่าที่รักแต่ยังติดขัดของเฮาบ่ทันได้เป็นแฟนกันสายแห่งความหักอายนั้น จักสิฮอดน้องบ่น้อง อย่าให้คิดต่อหลายเด้อ ใจมันเพ้อแล่นหาแต่เจ้า สิหอบหัวใจของสาวกันบ่มีไผอายขอจองเด้อบ่เป็นอันกินอันนอนใจเฮามีเฮาพอหา เธออย่าให้อายรอจนเกิดผู้แน่เด้อ ว่าเจ้า นั้ สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นไห้ โตน้องสิว่าจังได สิตกลงปองใจบ่ ลา หมดทั้งชีวิตของอายอยากยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้าฮู้ว่า อายฮักเจ้าเบิดหัวใจ เอาบ่แฟนสิเป็นไห้ ขอเสียงคนโสดหน้าตาดีดังๆแน่ๆ ขอบพระคุณน้องน้ำใจครับผม ลองได้ซอยลองได้เด้อ ได้ครับ มาสิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ ตัวน้องสิว่าจังได สิตกลงปลงใจบ่ ลา บนทางชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้าฮู้ว่า อายฮักเจ้าเบิดหัวใจ มา สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอ้า น่ารัก โตน้องสิว่าจังได สิตกลงปลงใจบ่ ลา หนทางชีวิตของอายพร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตา อยากบอกให้เจ้า ว่า อายฮักเจ้าเบิดหัวใจ เอาบ่แฟนอายสิเป็นให้ หากเจ้ามีใจ บอกอายแน่เด้อนะ สวดสวดพี่น้องสวดสวด ขอบพระคุณหลายๆครับ
เอาบ่แฟนสิเป็นไห้ครับซิงเกิลใหม่ของวัดศรีบรุณ
ครับผม
ไว้น้ำพี่น้ำน้องวันนี้ก็สิล่ำสอดแจ้งน้ำโม
แมนครับ
ครับฝากพี่น้องหลายๆครับเอานะครับขอบคุณหลายๆครับอันนี้แม่นยังอีกเลยนี่ โอ้ บ้านคิวลุงโจโอ้
เอาอีกแล้ว ท่านโดนก็ได้นวดเส้นนวดเอ็นกันตัวที่บัดที่นี่
เมื่อวานมาสิไปโรงพยาบาลมาเจ็บข้อหลายมา
เป็นจังได
ไว้บอกว่านี่
กินนี่หยังติกินหยังผิดบ่
ฮะ
กินนี่หยังผิดบ่ก็เก็บพ่อ
โอ้ยนี่เราจะยังมาคล้องข้อเสียเลยมาเบิดพละหมากลักไปบักอื้อบักกัวบักแตงบักต้น
เพิ่นมีความสุข
เออ
เฮ็ดจังไดล่ะ
สมออกว่ายิงเลยป่ะเนี่ย ให้มันถึงใจเพิ่นแล้วเนาะ
แต่พอนี้ก็หิวไปแห้งแล้ว
เออ ครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณสายบุญยังบ่ฮอดปานใดมากัน
ครับผมไปบ่ฮอดไกลสาย
มันเป็นสีเมื่อยมือดิ
สายสัญญาณ
ตื่น
สายสัญญาณไปบ่ฮอดนะ
แม่นครับ
นะครับเอาพี่น้อง ตื่นเหมือนเลย
เอาขอบคุณเจ้าภาพทุกๆเจ้าภาพแล้วกันครับมีการมีงานฝากไว้นำสาวแพงฤดูกาลหน้าก็จะมีหมอลำอีกหนึ่งวงครับ
ซื่น
ใกล้ๆกันนะครับดูแลครับนะครับใกล้ๆกันก็ตังของผมกับเฮียหน่อย
ครับผม
นะครับเฮียหน่อยเจ้าของรายการหมอลำไอดอล
ครับ
ตั้งอีกหมอลำอีกหนึ่งวงครับเป็นว่าสาวน้อยสองรายชื่อวงสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ
แสงสีเสียงชุดเดียวกันครับฝากพี่น้องเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน
ราคา
มีการมีงาน
สองลงก็ดีจังหน่อยหนึ่ง
แมนครับก็อยากสีน้ำทีมโดยแมนมาริวัน
ไม่แน่
ครับประมาณนี้อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ ปีนี้จะไม่ได้จ้างสาวน้อยหลายเข้ากระเทียนชู้เพื่อตอบแทนมาคุณ
ปีนี้สุรินทร์กับไรมาแล้วเด้
แมนครับสุรินทร์ก็เลยมาแล้ว
แต่ปีนี้ณตอนนี้จังหวัดที่จ้างเยอะที่สุดก็คือ
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพ